นะครับจากบริษัท YLG จะได้คุยกันเรื่องทิศทางแนวโน้มราคาทองคำสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรค่ะ
ครับผมตอนนี้ทองคำล่าสุดเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้มทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อวันอังคารนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าทองคำเนี่ยเราจะมองเห็นว่าเอ่อรับข่าวยูโรว่าจะมีการเอ่อประนีประนอมกัน
อืม
แล้วก็ค่อยหลังจากวันศุกร์นะ ใช้เวลาสี่ทองคำขึ้นมาร้อย
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย
อืม
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันเป็น final เลยก็คือว่ามีมาตรการออกมาสามเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกคือการปรับ ทุนสำรองของแบงก์ก็อันนี้ก็บรรลุบรรลุผลไป
อืม
เรื่องที่สองก็คือการทำ haircut ก็คือว่าเจ้าหนี้เก่าๆของกรีซเนี่ยยอมที่จะ discount ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรัฐบาลก็จะจ่ายเงินให้
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือเอ่อทางกลุ่ม
อืม
อี ยู ก็จะ support เงินให้ อันนี้ก็บรรลุไป
ครับ
เรื่องที่สามก็คือการเพิ่มกองทุน อี เอส เอฟ เอส เนี่ยนะคะเพิ่มออกมาเป็นล้านล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากตรงนี้ประกาศออกมาก็ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่น ทองคำก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเป็นขั้นบันได
อืม
ทีนี้เราจะมองสองเรื่องก็คือว่า ตอนนี้ไม่ว่าทองคำจะขึ้น เอ้ยไม่ว่าไม่ว่าเศรษฐกิจ เอ่อจะดีหรือจะไม่ดี มีข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ทองคำขึ้นอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ยูโรปรับตัวลง แต่ทองคำก็ยังคงขึ้นอยู่
ก็ยังขึ้นต่ออืม
ค่ะเราก็มองได้ว่าตอนนี้ความเป็น safe haven ของทองคำมันเริ่มกลับมาแล้ว นักลงทุนเริ่มกระหันกลับเข้ามาลงทุนในทองคำแล้ว
อืม
แต่ก็อย่าเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันก็ไม่ได้ต่างกับของเดิมเท่าไหร่นะ ทีนี้อยากให้นักลงทุนมองตามตามเอ่อปัจจัยทางเทคนิคมากกว่า
อืม
มันจะมีแนวต้าน
ครับ
สำคัญเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้า break out ก็จะเป็น
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
เอ่อถ้าผ่านสองจุดนี้ก็มีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ แต่ถ้าไม่ผ่านสองจุดนี้ก็น่าจะกลับไปยืนอยู่แถว
อืม
หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมครับอ่าล่าสุดเอ่อทองคำ spot rate อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณพวันครับ
พันตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
แหม อยู่ตรงกลางตรงนี้เป๊ะเลยนะฮะ
ค่ะก็ร้อยเหรียญพอดีเลยจากเมื่อสี่วันที่ผ่านมาค่ะ
อ่า ฮะทาง YLG ก็ทายแม่นนะฮะอ่าว่าทรงตัวอยู่ประมาณเดือนกว่าตอนนี้ก็เริ่มทะยานขึ้นก็ให้ซื้อนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้กำไรกันไปเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ก็อยากแต่อย่างที่ดิฉันบอกก็คือว่าแถวเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ปล่อยได้ปล่อยค่ะ เพราะโอกาสที่จะปรับตัวลงมีค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าทองเขาเด้งขึ้นมาแถวหนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์
หรือหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
หรือหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ทยอยปล่อยไปก่อนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เชื่อว่าจะมีการปรับฐานแถวสองสองจุดนี้อะค่ะ
อืม นะครับก็ชัดเจนครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะครับจะมีอะไรสำคัญที่เราต้องเฝ้าระวังอีกบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
มีตัวเลขของ จี ดี พี ของอเมริกาไตรมาสสามที่จะประกาศนะคะ แต่อย่างที่ดิฉันพูดให้ฟังก็คือว่าตอนนี้ปัจจัยพื้นฐานมีผลกับทองคำค่อนข้างน้อย
อืม
หรือแม้กระทั่งที่ดิฉันเคยบอกไปว่า
อืม
correlate ระหว่างยูโรกับทองคำมันไปด้วยกัน สองวันที่ผ่านมาก็ break out โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้หันให้นักลงทุนหันกลับมามองปัจจัยทางเทคนิคน่าจะมีผลกับตัวทองคำมากกว่าตัวอื่นแล้วค่ะตอนนี้
อืมนะครับ
ค่ะ
อ้าวก็ดีมากเลยครับแล้วน้ำท่วม YLG หรือเปล่าครับ
เออยังไม่ถึงค่ะ ถ้าน้ำท่วมถึงตึก
ไม่ถึง
พี ที ไอ เราก็ไปด้วยกันค่ะ
ก็ไปด้วยกันเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์น้ำยังไม่ท่วมแห้งสนิทอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะก็พร้อมพร้อมแจวเรือพร้อมหนีน้ำกัน้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ ย ครับครับโอเคนะครับขอขอบคุณคุณพวรรณไทยแม่นมากเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็เอาคือ